สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยว่าเป็นปีกสีเขียวสุดสวย บอกเลยว่าน้องๆต้องชอบแน่ๆ สายฟรีจะต้องมีนะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเหมือนเดิมจ้า ไปดูกันเลย แมปนี้นะคะน้องๆมันมีมาสักพักแล้วนะคะหากน้องๆคนไหนนะคะ ที่เคยได้ไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ทำตามพี่แป้งเลยจ้า พอเรานะคะเข้ามาในแมปนะคะ เราก็กดตรงที่เครื่องหมายถูกเลย นี่
Okay.
มันจะมีนะคะเข้าสู่ระบบโบนัสนะคะ ให้น้องๆทำการเช็คอินทั้งหมด เจ็ด วันนะ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ วันที่ เจ็ด นะคะ เหมือนพี่แป้งเลยนี่ก็กดคำว่าเคลมนะคะ แล้วน้องก็จะได้ปีกสีเขียวมาเลยจ้า บอกเลยว่ามันง่ายมาก แต่น้องๆจะต้องกดรับทุกวันนะคะ ห้ามขาดนะคะ ถ้าขาดปั๊บมันจะเริ่มใหม่นะ ว้าว ได้ง่ายขนาดนี้มันจะได้จริงไหม เราไปดูกันเลย ว้าว มันได้จริงๆด้วยน้องๆ มันต้องน่ารักแน่เลย เดี๋ยวพี่แป้งจะใส่ให้ดูนะ โอ้โห พอพี่แป้งใส่มาแล้วพี่แป้งรู้สึกว่าพี่แป้งเป็นนางฟ้าในป่าไม้ น่ารักชะมูดเลย ปีกฟรีแบบนี้ได้ง่ายแบบนี้น้องๆต้องทำแล้วนะ สายฟรีจะต้องชอบมากแน่ๆเลย ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากได้หมวกแฮมเบอร์เกอร์แบบพี่แป้งนะคะ พี่แป้งทำคลิปลงไว้ให้แล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ วันนี้มีคลิปฟรีนะคะ หลายคลิปมาก แล้วก็จะมีนะคะ แต่งตัวศูนย์ Robux ลงตอนเย็น เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย